สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กุญแจอีกดอก ไขคดีแตงโม หมอพรทิพย์ เผยกุญแจอีกดอกไขคดีแตงโม เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 23 พฤษภาคม 65 ที่รัฐสภา แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังรับหนังสือจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมว่าเป็นครั้งแรกที่ตนได้เจอกับนายอัจฉริยะ ซึ่งวันนี้มายื่นในมุมของกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน ที่พยายามทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเราได้มีการพูดคุยและแนะนำให้เกิดความแน่นหนาทางวิทยาศาสตร์ โดยสถานการณ์ในขณะนี้ตนมองว่าไม่ได้บานปลาย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยู่ภายใต้ภูเขาน้ำแข็ง เป็นปัญหาที่หมักหมมมานาน ที่ไม่มีใครกล้าที่จะทำ ซึ่งแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ได้กล่าวต่อว่า หากใครกล้าทำก็ต้องถูกขุดคุ้ย ค่อนแคะสารพัด เพราะก่อนที่นายอัจฉริยะตนก็ได้ทำมาแล้ว ในบทบาทของสวเราทำไม่ได้ ดังนั้นเราจึงแยกกันทำหน้าที่ แต่มีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือประชาชนจะต้องได้รับความยุติธรรม และกระบวนการยุติธรรมจะต้องโปร่งใส ดังนั้นคนที่สนับสนุนหรือติดตาม หากมีข้อมูลสามารถส่งมาให้นายอัจฉริยะหรือกรรมาธิการได้ และขออย่ามองว่าเป็นการทำให้เรื่องมันยุ่ง และหมอพรทิพย์ก็ยังกล่าวอย่างน่าสนใจอีกว่า แผลก้างปลานั้นเป็นแผลที่วิทยาศาสตร์สามารถบอกจุดตกได้ เพราะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรือและอื่นๆ ยืนยันตรงกันหมดว่าจะต้องตกจากหัวเรือ ดังนั้นเมื่อจุดตกไม่เป็นไปตามคำให้การ เราต้องฟังวิทยาศาสตร์ แต่จะทำอะไรได้หรือไม่นั้นตนไม่ทราบ ซึ่งแผลดังกล่าวนี้เป็นแผลถลอกตื้น ขนานกันที่ต้นขาด้านหลังและน่องด้านหลัง ตั้งแต่ส่วนบนลงมาด้านล่าง เฉียงออกนอกและเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ นั่นแปลว่าไม่ใช่มนุษย์ทำสิ่งที่ทำได้ก็คือถูกใบพัดเรือหรือใบพัดตรงนั้น ขนาดนี้กระแสน้ำจะต้องผ่าล่างผ่านทางใบพัด ดังนั้นต้องดูว่าส่วนไหนที่กระแสน้ำจะตรงและอีกส่วนหนึ่งก็คือแผลไม่ลึก เพราะฟินเรือนั้นบังไว้จึงกดล่างไม่ให้โดนใบพัด ทำให้ไม่ได้บาดลึก ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ